ก็สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ลูกค้าเอารถมาให้ตรวจสอบนะครับ เป็น Honda HRV นะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องไฟ Engine Show นะครับนี่นะครับไฟ Engine Show แล้วก็ไฟรูปตัว P โชว์ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตรงตำแหน่งนี้เขาให้ check system นะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ มาดูที่ว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เป็นรถ Honda HRV นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือสแกนตัวนี้นะครับ ในการสแกน Trouble Code นะครับ ว่ามันจะตรวจเจออะไรมั่งนะครับ ส่วนพอร์ต โอ บี ดี หรือ ดี แอล ซี นะครับของ Honda ตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ แถวแถวฝั่งนี้นะครับ ใต้คอพวงมาลัยฝั่งนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยครับว่ามันจะตรวจเจออะไรมั่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู Trouble Code ของมันนะครับ ว่าตัว Trouble Code จะเจอโค้ดอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าไป ใช้เครื่อง Maxi Scan นะครับ โอ บี ดี ทู นะครับ อ่ากด Enter เลยนะครับ เข้าไปดู Diagnostic นะครับ หน้าจอก็จะเบลอๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ อ่า Enter นะครับ รอเครื่องสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า go yes รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ในนี้มันก็จะ ให้เราอ่านโค้ดนะครับ ว่าจะเป็น read ready ready code หรือว่า erase code นะครับ หรือ write นะครับ เป็นข้อมูลสดนะครับ เราต้องการอ่านโค้ดนะครับ เราก็ enter ตรง ready นะครับ ก็จากข้อมูลที่มันโชว์ตอนนี้นะครับ ก็จะ ให้เข้าไปดูใน store pending นะครับ ว่าใน store pending ที่มันเจอมันขึ้นโค้ดอะไรนะครับ อ่า ก็จะขึ้นโค้ด P ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์หก นะครับ เป็นอะไรนะ P ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เป็น transmit transmission transmission เบอร์เบอร์หน่อย transmission transmission length sensor A circuit length performance นะครับ อ่า เบอร์เบอร์หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถ้าดูตาม โค้ดนะครับ น่าจะเกิดจากเซนเซอร์เกียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซนเซอร์เกียร์ตรงข้อ P ศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ แต่เบื้องต้นจะขอเกียร์โค้ดก่อนนะครับ เราก็ออกมาหน้า Ready นะครับ ก็ออกมาดูแล้วเลื่อนลูกศรไปที่ Erase นะครับ เพื่อเป็นการลบโค้ดดูนะครับว่าโค้ดที่มันโชว์นะครับณตอนนี้มันโชว์ ไฟ Engine โชว์แล้วก็ไฟเบรกมือรูปตกใจนะครับ ฝั่งนี้ก็ให้ check system เบรกมือนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะ Erase นะครับ เราเลือกแล้วเราก็ Enter นะครับ มันจะถามว่าจะ erase code ไหมเราก็ yes เลยนะครับ กด yes ก็หลังจากที่เราเคลียร์โค้ดนะครับ เคลียร์โค้ดแล้วก็ดับเครื่องยนต์แล้วก็ key on ใหม่นะครับ ปรากฏว่า ตัว ไฟ engine ที่โชว์กับไฟเบรกมือที่โชว์ตอนนี้หายไปนะครับ แล้วเช็ค check system ตอนนี้ก็หายไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราออก ออกจากระบบแล้วเข้าใช้ตัว scan tool จะสแกนดูอีกทีนะว่า ดี ที ซี มันยังค้างอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า เรา escape ออกเลยนะครับ ออกไปหน้าแรกเลยนะครับ อ่า โอเคครับ เราออกไปหน้าแรกหลังจากนั้นเราก็ enter ดูข้อมูลนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลใน store ที่ว่ามันค้างอยู่หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เรา erase ไปแล้วหรือลบโค้ดไปแล้ว หรือเคลียร์ ดี ที ซี ไปแล้วนะครับ เราดูที่ว่ามันจะค้างอยู่หรือเปล่า อ่า pending store นะครับ อ่า มันก็บอกว่าใน store ไม่มีโค้ดค้างนะครับ table code ในนี้ไม่มีโค้ดค้างนะครับ เดี๋ยวจะทดลองถอดขั้วแบตแล้วก็รีเซ็ตระบบใหม่อีกรอบนึง แล้วก็มาเช็ค ดี ที ซี code อีกรอบนึงนะครับว่า อ่า ปัญหาที่มันโชว์ที่มิเตอร์มันจะหายไหมนะครับ ก็โอเคครับ หลังจากที่เราเคลียร์โค้ดแล้วโค้ดไฟที่มิเตอร์ก็ไม่โชว์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถอดขั้วแบตเพื่อรีเซ็ตระบบใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็ เป็นรถ เอช อาร์ วี นะครับ เอช อาร์ เอช อาร์ วี ของ Honda นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาถอดขั้วแบตนะครับ จริงๆผมถอดไปแล้วแหละครับ ถอดขั้วแบต จริงการถอดขั้วแบตนะครับ ให้ถอดขั้วลบเสมอนะครับ ห้ามถอดขั้วบวกนะครับ เพราะขั้วบวก ถ้าสมมุติว่าเราถอดขั้วบวกนะครับ เราเอาเครื่องมือมาถอดนี้นะครับ ก็จะมาโดนตัวโครงสร้างของตัวรถก็จะทำให้ spark ได้นะครับ ดังนั้นหลักการถอดขั้วแบตจะต้องถอดขั้วลบเสมอนะครับ หลักการถอดขั้วแบตจะต้องถอดขั้วลบเสมอ ห้ามถอดขั้วบวกโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเครื่องมือที่เรามาถอดมันก็จะมา มีโอกาสที่หลุดมาใส่โครงหรือตัวเฟรมของตัวรถได้นะครับ อ่ะ หลังจากที่เราถอดเสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ขั้วแบตคืนนะครับ อ่ะ ใส่คืนเลยนะครับ อ่า หลังจากใส่คืนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คโค้ดอีกรอบนึงว่าโค้ดมันจะโชว์หรือเปล่านะครับ ก็โค้ดที่เราเจอนะครับ มันฟ้องว่าเซ็นเซอร์ของเกียร์นะครับ เกียร์ฝั่งนี้นะครับ เอ่อ มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมทดลองขยับเซ็นเซอร์สายไฟฝั่งนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ข้างเกียร์ฝั่งนี้นะครับ มันอาจจะหลวมหรืออาจจะมีการหลุดนะครับ เดี๋ยวจะขยับดูนะครับว่ามันล็อกดีไหมมันหลุดไหมหนูกัดสายไฟหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ขยับเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเช็คโค้ดอีกรอบนึงนะครับ มันจะหายหรือเปล่านะครับ แต่โดยส่วนมากรถที่จอดตามบ้านสวนบ้านอะไรนะครับ หนูคือ ตัวอันตรายที่สุดนะครับ เป็นโจรที่อันตรายที่สุดทำให้คนเสียตังค์มาเยอะแต่เยอะแล้วนะครับ เสียเงินมาเยอะแต่เยอะ เพราะว่ามันชอบเหลือเกินในสายไฟพวกนี้ ถ้ากัดทีนี้ก็ขี้แตกเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปเช็คโค้ดอีกรอบนึงนะครับ ว่าโค้ดมันจะเชิงโชว์อยู่หรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่เราถอดขั้วแบตนะครับ ถอดขั้วแบตในห้องเครื่องนะครับ ใน Engine Room นะครับ หลังจากนั้นเราก็เช็ค connector ต่างๆ ที่อยู่บนเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น connector เอ่อที่อยู่ข้างเกียร์ connector ของไอออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตรงท่อร่วมไอเสียนะครับ ตรงนั้นเราก็ขยับ connector ต่างๆทั้งหมดแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูซิว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วโค้ด ดี ที ซี จะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่าเสียบเครื่องมือสแกนเข้าไปนะครับ เป็น Maxsys Scan นะครับ โมเดล เอ็ม เอส ห้าศูนย์เก้า นะครับ ใช้มายาวนานนะครับ เครื่องนี้ อ่า Enter เข้าไปเลยครับ ก็ Diagnostic นะครับ รอแป๊บหนึ่งกำลังสแกนอยู่นะครับ อ่า yes นะครับ รอให้มันเอ่ออ่านแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นว่าให้เรา ready code หรือว่า erase code นะครับ เราก็เราก็ ready นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราจะเคลียร์โค้ดหรือลบโค้ดเราก็เลื่อนลงไปตรง erase นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการ ready อย่างเดียวนะครับ อ่าเราก็ enter นะครับ enter อ่า แล้วก็อ่าน แล้วก็ enter อีกทีนึงนะครับ ว่าโค้ดยังค้างอยู่เปล่า ตอนนี้โค้ดไม่มีแล้วนะครับ ดี ที ซี หรือ Trouble Code ที่อยู่ในตัวเอ่อ อี ซี เอ็ม ไม่ค้างแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ก็คงจะส่งรถให้ลูกค้าต่อนะครับ เพื่อไปขับดูอีกทีนึงว่ามันจะโชว์อีกหรือเปล่านะครับ